วันนี้ทำหมี่กะทินะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้จะพาเพื่อนไปทำหมี่กะทินะคะ เครื่องทุกอย่างเราเตรียมพร้อมแล้วนะคะ หมูสับมีไข่ พริกแกง ถั่ว น้ำมะขามเปียก กะทิค่ะ ต่อไปเราไปทำเลยนะคะ ตั้งกระทะใส่กะทิลงไปเคี่ยวให้แตกมันเลยค่ะ พอกะทิเริ่มแตกมันเราก็จะเอาพริกแกงใส่ลงไป เคี่ยวให้หอม เหลืองหอมแล้วนะคะ เราก็จะเอาหมูสับใส่ลงไป ผัดต่อไปให้หมูสับสุก เราก็จะมาปรุงด้วย น้ำตาลทราย น้ำปลา น้ำมะขามเปียก เต้าเจี้ยว ผงปรุงรสนะคะ รสดีค่ะ ผัดต่อไปค่ะ เราใช้กะทิกล่องนะคะ เราก็จะไม่มีหางกะทิ เดี๋ยวเราก็จะเอาน้ำเปล่าใส่เข้าไปค่ะ กะทิกล่องก็จะข้นนะคะ เราแบ่งอีกส่วนไว้ใส่ตอนหลังนะคะ เราใช้ครึ่งกล่องก่อนค่ะ ใส่น้ำแล้วเราก็เคี่ยวต่อไปนะคะ เคี่ยวด้วยไฟอ่อนๆ น้ำแกงเราก็จะสวยนะคะ เดี๋ยวเราชิมดูรสชาตินะคะ รสชาติใช้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรา แล้วเราก็จะเอากะทิที่เหลือใส่ลงไปให้หมดเลยค่ะ เคี่ยวต่อไปค่ะ ด้วยไฟอ่อนๆ ใส่ถั่วคั่วลงไปค่ะ ปล่อยให้เดือดนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไข่ใส่ลงไป ใส่ไข่ลงไปประมาณสี่ฟองค่ะ น้ำหมี่กะทิของเราก็จะข้นน่าทานมากเลยนะคะ แล้วก็เวลาเราเคี่ยวเราก็จะเคี่ยวด้วยไฟอ่อนๆ สีเขาก็จะสวย เสร็จแล้วนะคะ สีสวยน่าทานมากเลยค่ะ ต่อไปค่ะเราไปต้มน้ำ วันนี้ป้ามิตรใช้เส้นเล็กนะคะ ต้มน้ำให้เดือดค่ะ เดี๋ยวเราเอาเส้นเล็กลงไปลวก จะใช้เส้นหมี่ก็ได้นะคะ แล้วแต่ท่านสะดวกเลยค่ะเส้นเล็กสุกเราก็จะเอาขึ้นนะคะ ไปแช่ในน้ำเย็นก่อน เดี๋ยวเราก็จะเทน้ำทิ้งนะคะ ต่อไปค่ะ เทน้ำออกแล้วเราก็จะเอากระเทียมเจียวใส่ลงไปค่ะ เส้นจะไม่ได้ติดกันนะคะ ถ้าเราไม่ล้างเรามาใส่กระเทียมเส้นจะติดกัน ถ้าเราล้างแล้วก็เส้นก็จะไม่ติดกันนะคะ เดี๋ยวเราไปจัดแต่งใส่จานจัดแต่งใส่จานแล้วเราก็จะเอาน้ำหมี่กะทิราดลงไปนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เสิร์ฟได้เลยค่ะ ป้ามิตรขอฝากเพื่อนๆ ช่วยกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ป้ามิตรด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ